เอาหมอหนุ่มควงไม้กวาดนะคะไม่ใช่กระบองนะคะ
แกครับ โอ้ถ้ามีไฟแล้วลองอะแหมเจ๋ากว่านี้อีกนะ
เอาไฟมาจุดดีไหม
นะ
เอาไฟมาจุดปลายไม้กวาดดีไหม
หมอหนุ่ม มายืนตรงนี้ดีกว่าจะได้ตรงพญานาคจะได้
ครับผม พอแล้ว
อ๋อ
เลนพอดีเลย
บอกแล้วว่า
ช่วง
ก็ต่อ
จุดไฟยังวะ
ครับผม
บอกให้ใส่ไฟเลย
ฮะ
ใส่ไฟเลย
โอ้ได้ควงไฟเนี่ย
ใส่ไฟเลยนะครับใส่ไฟ
ใส่ไฟเลยนะคะ
ไม่อยู่ไกลเมื่อกี้อยู่ไกล
ทั้งไข่ทั้ง
ใครจะใส่ไฟ
ไม่หน่อย
โชว์ครับ
หมอหนุ่มมา
เอาน้ำมันมาราดเลยหมอหนุ่มจุดเลย
พี่เห็นในคลิปแกแล้วโอ้ใช้ได้เลยอ่ะ
ครับผมเนี่ยถ้ามีจุดไฟนะใครไม่เคยเล่นนะครับคุณหมุนไปปุ๊บตีเข้านี่หัวแตกเลยเนาะ
ทีอีกที ใช่หรือเปล่าผมลองดูดิ
เอาจริงๆครับเนี่ยครับ
หมอหนุ่มผมขอลองหน่อยได้ไหม
ปั๊บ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 
นี่
ลองดูครับอยาก
ไม่แน่ผมอาจ
ยายา
จะลองครับ
จะได้หมอลองดู
ยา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 
ลองดูว่าแต่เราอยู่ห่างกัน
ยายายา
อยู่ห่างก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเออ
เห็นไหม
โอ้ไม่ได้วะ
ระวังระวัง
โอ้ได้พอได้พอได้
มันไม่ใช่ง่ายๆครับไม่ใช่
โอ้
ให้หมอ
ง่าย
โอ
หนุ่มให้หมอหนุ่มไอ้ในพี่ให้หมอหนุ่มก่อน
้ เออพอได้พอได้
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องฝึกนะคะ
โอ้ต้องฝีมือจริง
แต่มาปั๊บปั๊บ
นี่
เนี่ยปั๊บปั๊บแล้วก็มาอย่างเงี้ยครับมันไม่ค่อย
โอ้
balance นะครับ
เจ้า
ปั๊บปั๊บแล้วก็ต่ออย่างเงี้ย
โอ้โต
มันไม่ค่อย balance เพราะอีกฝั่งหนึ่งเป็นด้ามอีกฝั่งหนึ่งเป็น
อย่าลุกมาทางนี้นะหมอนุ่ม
แต่มันต้องใช้สมาธินิดนึงครับ
ไม้กวาด
โอ้โห
เนี่ยปั๊บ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 
อืม
ฝึกฝนมากี่ปีเนี่ยหมอนุ่ม
อืม
ครับแล้วก็ปั๊บมาอย่างงี้ปั๊บ
นั่นโอ้ยใช้ได้นี่ม
นะ
แล้วก็มาด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
า ไปซื้อเหล้าให้พี่หน่อยไป
ปั๊บปั๊บ
อืม
ใช้ได้เนาะ
ไม่ได้
อืม
ถ้าเร็วกว่านี้มันก็เร็วยากนะแต่ว่า
ใช้ไม่ได้ก็ไม่ใช่หมอหนุ่มแล้วค่ะนี่โอ้โหใช้ได้จริงๆนะคะ
มันไม่ balance ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นไงครับ
อ๋อ
โอ้ถ้าเกิดมีไม้ที่
แน่นอน
ครับ
balance
ส
โอ้ยสุดยอด
กว่านี้
าธุ
อ้าว
ตบมือหน่อย
หรือว่าจะให้ตังค์เลย
โอ้ เดี๋ยวให้โอ้ใช้ได้
<laughs>
มาต่อมาต่อ
ใช้ได้
เอารอบนี้โชว์ก่อนเดี๋ยวรอบต่อไป
มาต่อมาต่อ
โอ้ฝีมือเว้ย
เอามีทิปนะคะใครจะให้ทิปน้องอืม
ไม่น่าเห็นในคลิปเราคิดว่าแต่ไม่ได้ขนาดนี้
ครับ ถ้าโชว์ฝรั่งก็1 ชั่วโมง
ถ้า
ครับผม
อืม
แบบว่าถ้ามันมีถ่วงหัวท้ายเนาะ
ครับ
มานี่คุณตกอะไรหรือเปล่านี่
อืม
ครับ
ฮะ
คุณนี่ของเขา
โอ้นี่เห็นบ่อยแล้วครับ
ถ่ายหน่อยก็ถ้าโชว์เมื่อกี้ก็ 10,000 บาทต่อ2 ชั่วโมง
อ
ครับโชว์ฝืรั่งหน้าหาดครับผมโชว์ในห้องพวกอะไรกอ้งไฟแล้วก็
ม โอ
โอ้แต่โชว์พี่ในโชว์ฟรีใช่ไหม
หน้าหาดหรือหน้าแหก
โอ้โชว์ฟรีนะ
เอามาลูก
ครับ
เป็นการซ้อมแล้วกันเนาะรอบนี้เนาะ
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสุด
เหนื่อยเหนื่อย
เป็นการซ้อมนะคะ
ยอดนะครับ
ครับ
เห็นในคลิปแกคิดว่าแต่แกทำไม่ได้จริงแกทำให้ดูเลยนะครับตอนนี้
กินเยอะขนาดนั้นเหรอ
ครับผม
ไข่กระทะครับกินแทนข้าวเลยครับหมอหนุ่มกินแทนข้าวเลย
สุดยอดครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
กิน
อืม
มัน
กินแบบ
ข้าวครับ
เยอะไปหรือเปล่าอ่ะ
ฝรั่งครับ
ไม่เยอะครับเพราะว่ากินแบบฝรั่งเนาะครับ
อืม
กินแบบฝรั่ง
เรื่องฝรั่ง
ใช่
อันนี้กระเป๋าของ
ฝรั่ง
แล้วก็วันนี้ครับมะกรูด
ใครครับผม
กระเป๋าของหมอหนุ่มครับ
ดับกลิ่น
โอ้มาพูดดับจริงอีก
เอากระเป๋าหมอหนุ่ม
ดับกลิ่นครับ
โอ้โหแจ๋ว
จบแค่นี้แล้วครับ
หมอหนุ่มพร้อมเดินทางตลอดทุกเวลาเลยนะเนี่ย
นะครับ
อืมตอนมาใช่ไหมกระเป๋าตอนมา
แล้วก็นี่ครับ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มันจะมีตัวตัดไข่
ตัวตัดไข่อีกโอ้
ตัวตัดไข่ครับนี่ครับ
ยเสียวไข่
นี
ติดตาม่ให้ด้วยนะครับก็
แล้วก็ถ้าไม่
อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
มันไม่เป็นไรเอาสีขาวดีกว่าสีขาวสีขาวดูหน้าดูหน่อยเนาะ แล้วก็ช้อนนี่แค่นี้ก็จบแล้วครับเนี่ยเราได้กินแล้วไข่ แต่ว่าถ้าอยากกินปุ๊บเราก็นี่นะครับอันนี้คือที่ตัดเค้กนะ มันคมนะครับเนี่ย
โอ้โหคมมากเลย
เห็นไหมคมไหมนี่คมเลย
ชิมให้ดูเลยเอาจัดไป
นี่จัดไปเลยครับ
ห้ามคายออกมานะมันร้อน
นี่เลย แล้วก็
<laughs>
เราก็จะมี ตะเกียบ
ไม่ใช่ช่วงที่ไปควง
ตะเกียบขึ้นลาแล้ว
ตะเกียบกีฬาเราต้องทิ้งแล้ว
กระบองเมื่อกี้นี้เย็นแล้ว
ตะเกียบขึ้นลาแล้ว
ได้ แล้วก็เอาช้อน
มันตากฝน เอาไงดี
เอาช้อนเลยตักเอาเลย
ดีกว่า
โชว์
นี่ร้อนอยู่นะนี่ร้อนอยู่นะโอ้โห
ไปควงกระบองกระบวงกระบองต่อ
ร้อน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 
จะได้เย็นไป
ห้ามคายออกมานะกลืนเลยกลืนเลยนะ
เออ
เป็นไงความรู้สึก
อร่อยครับ
เหมือนไข่ใช่ไหม
ก็ไข่นี่ครับ
อ๋อเหรอ
อร่อยอร่อยครับ
ตอนนี้นะครับ
เอา
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอา
มา
จบแล้วพี่น้องครับ
น้องจะอยู่ในโลกส่วนตัวแล้วนะ
อันนี้ต้องหักทิ้งเลยเพราะว่ามันขึ้นแล้วปากฝน
เราต้องขอบคุณน้องหมอหนุ่มเหมือนกันนะคะ
เอาพี่ไม่ทำใหม่ผมมาไม่ทันนี่
อืม
ครับก็เวลานั้นก็ไปขอพวกพี่ๆคลิปอะไรกันนะครับขอถ่ายครับ
ค่ะ เดี๋ยว อืม
นะครับเรียบร้อยครับไข่รอดไปอีกหนึ่งวันครับ
เลยนะครับ อันนี้ชื่อว่าไข่อะไรครับ
ค่ะ
เมนู
ไข่กระทะสำหรับฝรั่งกินครับ
ไข่กระทะนะครับ
ถ้าขายก็จานละ100 บาทมีแตงโม
จาน100 บาท
มีแตงกวา แล้วก็มีแบล็คโคลี่
ครับ
แล้วก็มีอะไรตกแต่งนิดหนึ่ง ให้เขากิน
อัน ที่ในจานนี้ไข่กี่ฟองครับ
6 ฟองครับ6 ฟองใช่แล้วว่า
6 ฟองนะครับไข่6ฟองได้เต็มจานเลยนะครับ
จะมีน้ำส้มให้ฝรั่งกินเนี่ยเป็นชุดห้นึ่ง100
โอ
บาท
ชุดเลยนะครับพี่หมอหนุ่มเคยขายมาก่อนหรือ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เคย
เปล่า
นะคะขอบคุณ
มาก่อนครับ
โอ้เคยขายมาก่อนนะครับ
ทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ
ตกแต่งตัดเองทั้งหมดเลยครับ
แวะเข้ามาชมนะคะ
ที่ริมทะเลเหรอครับ
ริมทะเลครับริมทะเลทั้งหมดก็มีโต๊ะไหมไทยบูฮาวายแก้วละ
ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหมอหนุ่มด้วยนะคะที่
100ขึ้นหมดเลยคือคนหนึ่งอะโดน 100แน่ๆ
ทำ
ครับ
ไข่ให้ดูนะคะ
100โดนแน่ๆคุณมา50 คน คิด
ก็
เอาเองว่าทั้งวันทั้ง
อะไรเข้าทั้งวัน
ขอบคุณที่รับ
วันทั้งวัน
ทั้งวันเลย
ชมกับช่องกกอกสเตชันค่ะ
พอทำเสร็จปุ๊บก็ต้อง นั่งเอาใจสาวๆฝรั่ง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้าอย่าลืมนะคะ
ประมาณนี้ มีต้องนั่งเอาใจจริงๆนะต้องพูดคุยกับเขาอีกอะ จนกว่าจะถึงตี 2ตี 3เนาะแล้วก็เขากลับบ้านกัน
ลีลาหมอหนุ่มไม่เบาเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ให้ชม
ประมาณนี้ครับเพราะว่ามันเหนื่อย
นะคะหมอหนุ่มควงไม้กวาด
ไปส่งถึงหน้าบ้านครับ
ก็ต้องส่งต้องมีรถคัน
นะคะ เป็นอาชีพเก่าของหมอหนุ่มนั่นเองนะคะหมอหนุ่มทำงาน
ถึงหน้าบ้านเลยเพื่อ
ไปส่งถึงในห้อง
กับ
เพราะว่าเขากลับดึกไม่ได้มันเป็นภูเขาใช่ไหม
ฝรั่งมาก่อนนะคะ
ครับ
เพราะเขาไว้ใจเราเราอยู่บาร์นี้เขารู้ว่าเราอยู่บาร์นี้แล้ว
หมอหนุ่มโชว์บาร์นะคะหมอหนุ่มเป็นบาร์เทนเดอร์เก่านะคะ
แล้วมันมีที่ปักหมุดอยู่ เราก็เอารถไปส่งเขาตามจุดมุด รถผม7ที่นั่งเงี้ย
อยู่ทางภาคใต้
ผมก็ไปส่ง7 คน
ก็เลยมีวิชาความรู้นะคะมีประสบการณ์มี
อาจจะมาคนละ 7-8 คนเหลือ10 คนนั่งตักกันมั่ง
วิทยายุทธ
ก็ไปส่งให้ทีจุดที่จุดเพราะเกาะพะงันเนี่ยมัน
สำหรับการแสดง
เหมือนวิ่งรอบเขาเลยนะครับ
โชว์ฝรั่งพอสมควรนะคะ
วิ่งรอบๆกันมันก็
ก็เหมือนเขา
กว่าจะเป็นหมอหนุ่มวันนี้ก็ต้องผ่านการฝึกฝนมาเยอะพอ
เป็นกลุ่มท่องเที่ยวอยู่ทุกวันนี้เนาะ
ใช่ใช่ใครถึงก่อนลงก่อนอะไรประมาณนี้
สมควร ขอสนับสนุนหมอหนุ่มนะคะขอให้เจริญเจริญจ้า
หาดแต่ละหาดมีกระโหลกหลำมี
หมดโควิดคงจะได้กลับไปอยู่
เรียก หน้าหาด
เกาะพะงันนะคะ
เขาเรียกว่ามันมีหลายเกาะเนาะ
ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันค่ะขอบคุณนะคะโอ้ท้องฟ้าสวยจังเลยนะคะ
แล้วก็มีหาดลิ้นหาดอะไรเราไม่อยากจะพูดไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวบอกไหนหมอหนุ่มรู้เยอะจัง หมอหนุ่มทำ